Let's go.
เธอเป็นเศรษฐีเคยมีรถขับ เคยมีเงินเยอะไว้ใช้แล้วเธอไปวันๆเคยมีทองเป็นล้าน งานมันทำน้ำเพลง เมื่อเงินมันเล็กนั่งนับได้เช็คมันสบาย อาจเป็นความลับที่เธอไม่รู้ แค่เธอเห็นเธอทำให้ใจมันละลาย You are my honey bear, you billionaire, you everywhere that I go. I don't care, can't be to care, you're alright. I want you. Billion, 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 oh billionaire จะคิดว่าล้านไม่ได้แต่ขอแค่มีเธอ Billion, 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 oh billionaire แค่มีเธอ all day all night.
คงจะ worth a million. I'ma be your baby. I'ma be your baby. I'ma be your baby.
ใจมันที่มัน worth one million รวมทั้งหมดในเขาแค่ billion รักมันใหญ่ก็ไม่ได้แค่ละเนียนก็เธอเปลี่ยนฉันไม่กลายเป็น villain
ในความรักของเธอจะมีแค่ปีแต่แกหรือใครที่เป็นแฟนแฟนเป็นเธอได้ไหมที่ดูแลอยากมีเธออยู่เพราะมีเธออยู่เธอไม่เข้าใจแค่เธอบอกมาจะทำได้
ความลับที่เธอไม่รู้แค่ได้ยินก็ทำให้ใจมันละลาย Alright. You're my honey that you can feel it that you're everywhere that I go. I go. I don't care แค่มีเธอแค่ก็ alright. I want, I want, I want. ขอเสียง Feeling, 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 oh feeling that จะkeep it love you ฉันขอแค่มีเธอ Billion, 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 oh billion แค่มีเธอ all day all night ขอจะ worth a billion. I'ma be your baby. I'ma be your baby. I'ma be your baby. Let's go! Let's go!
Make some noise!
Feeling, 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 oh feeling that จะมีบางอย่างที่เราฉันขอแค่มีเธอ Billion, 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 oh billion แค่มีเธอ all day, all night. Let's go! จะ worth a billion. I'ma be your baby. I'ma be your baby. I'ma be your baby. ก็คงจะ worth a billion.
Yeah! จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ตัวเอง
จ๊ะเอ๋
Seven, eight, nine. Let's roll. สวัสดีครับพวกเรา DICE
โหซ่ามากนะซ่ามาก
จริงครับผม
ไหนไหนขอเสียงเจ้าบีหน่อยได้เปล่า
เอ้ยยังไงเราแนะนำตัวทีละคนไหมพี่
ถูกน้องเฟรม
เผื่อแบบว่าให้พี่เจลบีได้รู้จักเรา
สวัสดีครับผมอเล็กครับ
สวัสดีครับผมชีสครับ
สุดยอดสุดยอด
สวัสดีครับพี่เจลวีผมโอโบครับ
สวัสดีครับ ผมน้องเฟรมครับ
สวัสดีครับจีซังครับ สวัสดีครับแมดดอคครับ
สวัสดีครับเจครับ โอ้โห
สวัสดีครับอาโปครับ
สวัสดีครับพี่มินครับ
ทุกคนพร้อมไปโชว์ต่อไปเลย
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เอาเสีย
พี่
ไม่ดูเพื่อนรีบไปไหน
พอดีโชว์ต่อไปมันแบบว่าค่อนข้างที่จะ fresh มากเลยครับผม
ได้อ่ะน้องไป
ไม่ได้แนะนำตัวอีก
โทษทีโทษที
สวัสดีครับผม Otto ครับ
นี่ชีสลืมน้องคนนี้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเหมือนคุณตั้งใจนะเมื่อกี้
อ่ะคือผม spoil ว่าโชว์ต่อไปเนี่ย มันจะมีรสชาติแบบ Freshie Yellow อ่ะ
เฮ้ย
รู้ไหมครับว่า Freshie Yellow นี่ใครครับผม
ใครนะฮะ
ใครนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่านะ ขอให้ที่ตอบพร้อมกันให้ชื่นใจใครครับผม ทุกคนพร้อมไปโชว์ต่อไปหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงให้พี่เลออนหน่อยครับ Let's go
Let's go Leon.
Yeah yeah yeah.
Yeah.
ไหนขอเสียงให้เจวอนหน่อยครับ
อ่ะขอเสียงให้ได้หน่อยเร็ว
ยังพร้อมเต้นกันอยู่ไหม ยังไม่เหนื่อยกันนะ
แต่ว่าผมเหนื่อยผมขอพักแป๊บนึง
เอาเหรอโอเค ให้เขาได้หายใจก่อน ได้หายใจหายคอ
ไอ้นะ
จ๊ะ
ไอ้นะจ๊ะฮะอุ้ยขอบคุณนะอ๋อไม่ได้ชมผม
หล่อพี่หล่อทุกคนเลยเจวอยใช่ไหม
หล่อหล่อมากหล่อมาก
หล่อจริง
ไดก็หล่อทุกคนเลยเหมือนกันเนี่ย
ผมหล่อสู้ DICE ไม่ได้หรอก
โอ้โห
ไปพี่
มีสวยด้วยพี่
มีสวยด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย หนู
ขอบคุณค่ะ
หนูสวยเหรอ
สวยค่ะสวย
อ่ะ ก็เถียงไม่ได้ก็สวยจริง
ต้องอย่างงี้แม่เข้มเข้มเลยแหละ
อ่ะ อะไรต่อนะ
คือ DICE กับเจลบอยใช่ไหมครับ มาเจอกันทั้งทีเนี่ย เราจะมาจอยกันเล็กๆ ไม่ได้
น้อยเกินไป
ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่มันน้อยไปใช่ไหมทุกคน
ใช่
คือต้องทักทุกคนก่อนว่าอยากจะฟังเสียงเขาว่าชาว estGenซ่าเนี่ย เสียงมันเป็นยังไง
Let's
คือวันเนี้ยทั้งไพรซ์แล้วก็เจลบีใช่ไหมครับ มาเจอกันอยากจะฟังเสียงทุกคนไหนขอกรี๊ดหน่อยครับ พี่ไป
ครับผม
ผมว่าถ้าเขากรี๊ดกันดังขนาดเนี้ยคืนนี้เราต้องจัดปาร์ตี้แล้วป่ะ
ผมพร้อมปาร์ตี้มากๆ คุณพร้อมปาร์ตี้กันเปล่า
พร้อม
สุดๆเลยครับ
แต่ว่าจะให้พวกเราปาร์ตี้อย่างเดียว ไม่เอาหรอกนะ
เอ้ย
ปาร์ตี้ด้วยกันได้ไหม
ได้
เต้นด้วยกันได้ไหม สัญญาแล้วนะ
มองไปต้องเห็นโยกอยู่นะต้องแบบ
ต้องอย่างนี้นะพี่อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่งั้นไม่เรียกว่าเต้นนะ
เออ
โอเคไหม
มีไฟมีไฟ
โอเค
อ่ะ ถ้าดูคนพร้อมแล้วไหมฮะ Music
Let's go
Let's go.
Yeah, let's party.
Party.
โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่โพไซดอนโดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่เลบานอน โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่อเมซอนโดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอนเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพานเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะโคโบโคบานเราก็เมาก็เมาทุกคนเลยได้ไปอยู่กับยมบาลเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพานเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะโคโบโคบานเราก็เมาก็เมาทุกคนเลยได้ไปอยู่กับยมบาลอยู่กับยมบาล
Yes sir.
เอาขอเสียงให้กับเจลบอยและ DICE หน่อยได้ไหม
DICE จ๋า
โอเค ความสนุกของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ แค่จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องส่งนะครับชาวเจนซ่าที่ดูอยู่ทางบ้านหรือที่ดูไลฟ์ของเราอยู่นี่แหละนะครับ อาจจะต้องลาคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นรอติดตามกิจกรรมครั้งใหม่ได้นะครับ ชาวเจนซ่าที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ติดตามได้ในเพจของ S นี่แหละนะครับผมโอเค แต่ตอนนี้ทั้ง DICE และเจลบอยยังไม่ไปไหนครับ ทุกคนอยากจะสนุกกันต่อไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม
ขอบคุณมากครับ
ได้ยังไหวไหม
ไหวครับ
เจลบอยไหวเปล่า
ไหวครับไหวครับ
ไปยังไหวนะไปยังไหวนะ
ไหวครับ
โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวความสนุกคืนนี้เราจะมันกันต่อนะครับผม ทุกคนยังมีแรงเต้นเปล่า มันต้องแบบนี้ต้องแบบนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ DICE กับเจลบอยเนี่ยให้ยืนหายใจก่อนเพราะเมื่อกี้เต้นมาแล้วตั้ง8-9 เพลง
ได้เลยครับ
แรงไม่มีตกกันเลยเหรอพวกคุณ
ไม่มีเลยครับผม
มันสุดยอดตรงนี้
เมื่อกี้ดื่มเอสไปหลับ
นี่ไง เดี๋ยวเขาขายของเป็น อยากจะบอกอะไรมั่งวันนี้ผมเชื่อว่า ถึงแม้ว่าเจลบีจะมาเนี่ยเจลบีเมื่อกี้เขาก็สนุกกับ DICE เหมือนกันอยากจะบอกอะไรกับเขาฮะ วงไดมีอะไรอยากจะบอกกับเจลบีหน่อยไหม
ยังไงดีพี่จีซังครับ มีอะไรอยากจะฝากพี่เจลบีไหม
ครับ ฝากพวกเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ เจช่วยด้วย
นี่แหละเพื่อนผมก็จะเขินคนสวยๆหล่อๆอย่างเงี้ยนะ
เอางี้ดีกว่าผมว่าคุยตอนนี้มันอาจจะเสียบรรยากาศเพราะบรรยากาศมันเหมาะกับการเต้นทุกคนพร้อมเต้นกันต่อไหม ถ้าพร้อมแล้วไป after party let's go ไป